ในคลิปนี้มาอยู่กับปืน MP5 กันนะเพื่อนๆ MP5 กระบอกนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันก็ MP5 แบบทั่วไปธรรมดาเซ็ตหนูท่อเซ็ตประหยัดหรือเปล่านะถึงแม้หน้าตาของเจ้า MP5 กระบอกนี้เนี่ยจะดูธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะแต่คิดบอกเลยว่าเจ้าของของ MP5 กระบอกนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับเพราะเขาคือ
นี่คือฮังจากอัลฟาทีม
เพื่อนนึกว่าพวกนายจะโดนจัดการหมดแล้ว ฉันพยายามที่จะ
ฉันอยู่ที่จุด K12 ต้องการทราบจุดหมาย
ไม่มีอะไรหยุดยมทูตตนนี้ได้เลยจริงไหม
แจ้งจุดนัดพบมา
ใจเย็นยมทูตกำลังไปที่ประตูหน้าสถานีตำรวจ จะไปรับนายที่นั่น
รับทราบ
และนี่ก็จะเป็นหน้าตา MP5 ของเราในวันนี้นะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตา MP5 ของ Hunk ใน RE2 Remake นั่นเองนะเพื่อนๆ พอมาแต่งเล่นจริงๆในเกมเนี่ยรู้สึกว่า MP5 กระบอกนี้แต่งไม่ต้องเยอะเลยนะเพื่อนๆ เหมือนเป็น MP5 ราคาประหยัดเซ็ตหนูท่อแบบนั้นเลยนะเรามาดูรายละเอียดของแต่งกันนะขั้นแรกเนี่ยใส่ฐานรอง dot ให้มันไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ dot เป็นตัวนี้นะครับ TRDS นั่นเองนะมันจะเป็น scope holo นะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะเป็นแบบทรงกลมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น dot ที่มองยากอีกหนึ่งตัวเลยนะอันนี้นะครับส่วนท้ายปืนนะครับใช้เป็นท้ายตัวแรกนะเป็นท้ายแบบพับได้นั่นเองนะครับจะช่วยในการคุมปืนแล้วก็ยกไวนิดหน่อยนะครับส่วน magazine เนี่ยฮังเขาจะใช้ magazine แค่30นัดนะครับจริงๆคิดอยากใช้50นัดมากเลยนะแต่ว่าเน้นเหมือนไปก่อนนะครับใช้แค่30นัดนะครับส่วน handguard เนี่ยใช้เป็นตัว handguard standard เลยครับเพื่อนๆไม่มีจับหน้าใดๆทั้งนั้นนะเป็นตัวที่3ตัวนี้นะครับส่วนปลายปืนเนี่ยคิดใช้เป็นตัวสุดท้ายนะเพราะว่ามันช่วยคุมปืนได้ดีที่สุดนะครับก็ช่วยๆสักนิดนึงนะใส่เป็นตัวสุดท้ายนะแต่ว่าราคาแพงมากนะถ้าใครอยากเอาไปแต่งเล่นตามแบบเอาให้อยากได้ feel เนี่ยคิดว่าไม่ต้องใส่ตัวนี้เหมือนคิดก็ได้นะใส่เป็นตัวแรกคุมปืนตัวนี้ก็ได้นะราคามันถูกมากนะตัวนี้นะก็แค่นี้เองนะแต่งง่ายๆมากๆเลยนะ MP5 ของครั้งใน RE2 Remake นั่นเองนะครับส่วนราคาประกอบปืนใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 โคเอนเท่านั้นเองนะถ้าเพื่อนๆใส่เป็นตัวปลายปืนตัวที่คิดบอกอะราคาก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับก็ประมาณ 3-4 หมื่นเท่านั้นเองนะปืนกระบอกนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับส่วนกระสุนเนี่ย MP5 จะเป็นกระสุน 9 มม นะครับ 9x19 mm นั่นเองนะครับต่อให้ปืนมันจะดูกากดูกำเนี่ยคิดขอกระสุนแรงๆไว้ก่อนแล้วก็แล้วกันนะเป็นตัวเลเวล4เจาะ4ตัวนี้เลยนะ 7N31 นั่นเองนะราคาแพงนะเดี๋ยวนี้นะนัดละ 2,000 กว่าเลยนะแต่ว่าก็ต้องยอมนะเพราะว่า ปืนมันกลับนะก็ต้องใช้กระสุนแรงๆหน่อยนะกลับมาพูดถึงภารกิจหลักของทีมอัลฟาหรือว่าทีมของฮังกันสักนิดหนึ่งนะภารกิจหลักของทีมฮังเนี่ยก็คือไปชิงตัวอย่าง G ไวรัสจากดรเบอร์กินนั่นเองนะเพื่อนๆเพื่อจะนำกลับไปให้บริษัทอัมเบร่านั่นเองนะในคลิปนี้คิดเลยเอาจุดกิมมิคตรงนี้เนี่ยมาเป็นเป้าหมายของคิดในคลิปนี้นะเพื่อนๆเพราะคิดเนี่ยจะไปตามหาตัวอย่าง G ไวรัสนั่นเองนะหรือในเกมนี้เนี่ยมันจะมีของแดงที่เป็นยูโทเปียอยู่นั่นเองนะไม่รู้ว่าสารข้างในคืออะไรนะแต่ว่าคอนเซปต์นี้น่าสนใจนะพี่ก็เลยทึกทักเอาว่าไอสารยูโทเปียด้านในเนี่ยก็คือ G ไวรัสของคิดในคลิปนี้ก็แล้วกันนะส่วนเซตที่คิดใช้ในคลิปนี้นะก็เป็นเซตหากินทั่วไปแล้วเพื่อนๆเซต4นั่นเองนะแล้วก็เพิ่มกิมมิคให้มันนิดนึงนะครับก็คือจะใส่หน้ากากกันแก๊สให้เหมือนฮังเลยนะเพื่อนๆส่วน map ที่จะไปเล่นกันเนี่ยจะมีทั้ง map TV Station นะแล้วก็ map คลังแสงเลยครับในโหมด 300,000K พื้นที่ต้องห้ามนั่นเองนะเพื่อนๆส่วนการไปล่าตัวอย่าง G ไวรัสของคิดในวันนี้นะคิดจะไปแบบโซโล่นั่นเองนะเพราะว่าฮังเนี่ยคือผู้อยู่รอดคนสุดท้ายของหน่วยนั่นเองนะในคลิปนี้คิดเลยจะไปแบบโซโล่เหมือนกันนั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคิดเนี่ยจะหาตัวอย่าง G ไวรัสเนี่ยกลับไปให้บริษัทอัมเบร่าสำเร็จหรือไม่นะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขออย่างเดียวนะเพื่อนๆแฟนๆเกม Arena Breakout เนี่ยช่วยกดไลค์คิดสักคนละไลค์หน่อยนะคิดจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเกมนี้อีกบ่อยๆนะเพื่อนๆช่วงนี้เนี่ยรู้สึกยอดวิวตกต่ำมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะส่วนคนดูใหม่ที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยรู้สึกว่าคอนเทนต์ช่องคิดมันน่าสนใจนะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้คิดกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะคิดเนี่ยจะขอบคุณมากๆเลยนะถ้าเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องคิดแล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟ4ช่อง 6 ช่องอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด 24 ชั่วโมงเติมบนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางเติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และใน LINE เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ มาอยู่กันใน raid แรกครับ ใน raid แรกนี้เนี่ย เกิดที่ห้อง Live Action เลยครับ และสำหรับชาว Arena Breakout Infinite นะครับ อย่าลืมนำโค้ด chakkyb เพื่อไปแลกรับของรางวัลกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยใช้ของซีซั่นที่แล้วมาแล้วเนี่ย ซีซั่นนี้นำโค้ดเพื่อไปรับของรางวัลอีกได้เลยครับ ของรางวัลเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ
ตามหา G ไวรัส
skin Vector 45 นะครับกับเซฟไปใช้กันแบบฟรีๆเลยครับ ลิงก์เว็บใส่โค้ดรับของรางวัลเนี่ยอยู่ที่ใต้ description แล้วครับ จุดที่คิดเกิดเนี่ยมันมีห้องเซฟให้ไขอยู่ครับ
เอาล่ะ อะไรครับนี่
ก็เลยจัดสักหน่อยละกันครับ
เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ตุ๊กตาสีม่วงสองตัว
loot ของที่จุดเกิดของคิดเสร็จนะคิดก็เดินทางมาที่ White Wolf ต่อเลยครับ คิดกะว่าจะไปไขห้องเปิดเซฟที่โถงกลางต่อสักหน่อยครับ
ไหนครับเนี่ยขอไขห้องนี้ได้ไหม เปิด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 เลย ปึ๊บ เอาล่ะ ไป H4 เลยไง
เซฟในห้องเนี่ยให้มาแค่ของทองครับดูของในห้องเสร็จเนี่ยกิ๊กก็มาดูของต่อที่ห้องข้างๆครับ
แพ็คดิ มีอีก โอ้ยปืนอะไรวะ นี่ไงโดนดิ โดนดิ โดนดิ110เอาให้อ่ะข้างบนอ่ะ โอ้โห ไปยังไวอ่ะ
เรียบร้อยครับเพื่อนๆเหมือนจะเจอตี้พี่ชายใหญ่ครับมากันเซต6ทั้งตี้เลยครับกินเนี่ยโดนปืน H4 กระสุน995เลยครับเพื่อนๆเราไปดู kill cam กันครับ
แจกทั้งหมดเลย
มาอยู่กันใน raid ที่2นะจุดที่คิดเกิดเนี่ยเป็นห้องกระจกตรงข้ามห้อง editing room นั่นเองครับ raid นี้คิดกะว่าจะไปลุยที่ห้องการ์ดเหลืองนะเพื่อนๆไปเราไปลุยกันครับ
มีสองเซฟนะ เลี้ยงไว้แล้วกัน เฮ้ย บอสเหรอ โว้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  ไหนลองดิ ก็อะไรอ่ะ ก็หกปะนี่ ดรอปทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ไปเลย ไป หน่อยดิอ่ะ แบบนี้นะครับ <laughs> มีคนรอแบบเต็มซอยอยู่แน่เลยว่ะเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เซฟเนี่ยให้ของทองมาอีกแล้วนะเพื่อนๆแต่ของมูลค่าในตัวคิดในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่ว่าคิดเนี่ยยังอยากจะตามหาตัวอย่าง G Virus อยู่นะคิดก็เลยกะว่าจะไปขายห้องเซฟ Dark Room ด้านล่างกันต่อครับ
ไป โอ้โห โคตรแบบ โคตรซีเลงอะ <laughs>
เซฟห้อง Dark Room เนี่ยให้มาแค่ของทองครับเสร็จแล้วในตอนนี้คิดก็ยังไม่รู้จะไปไหนนะเพราะว่าเสียงปืนเนี่ยเงียบมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
โอ้ย
โถงกลางก็เปิดเซฟฟรีกันอยู่ ฝั่งนู้นเขาก็เนตกันอยู่ด้วย
ไป นี่ดีกว่า แบบนี้ บอท NPX ครับยิงใครไม่รู้
ตอนนี้เสียงปืนที่คิดได้ยินเนี่ยมีทั้งปืน AK H4 T951 T03 เนี่ยมาครบเลยครับเพื่อนๆ raid นี้คิดก็เลยกะว่าจะ re-raid เลยครับและในโรงจอดรถเนี่ยมันมีทางออกด้วยครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องค้นลิ้นชักให้ครบ5ก่อนครับถึงจะสามารถออกจาก raid ได้นั่นเองครับ
ละเดี๋ยวกัน จะออกแล้ว ขอทุนคืนหน่อย นะครับ ไปแล้วจ้า แสบๆนะนี่ ว้าย2 ล้านวิ่งแป๊บเดียว
มาอยู่กันใน raid ที่ 3 นะ map ทีวีเนี่ยเหมือนจะเดือดเกินไปนะเจอแต่เซตใหญ่ๆนะเรามาลุยต่อกันที่ map คลังแสงกันบ้างครับ raid นี้เกิดกันที่โกดัง repair ครับ
มีคนย้อนมาไหมน้อ โอ้โห1 นาทีสับไวเลยแสดงว่ามี เราก็น่าจะได้ฟาร์มแถวนี้แหละ จะมีสไนก็เป็นได้นะระวังด้วย ปึ๊บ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  นี่อ่ะ อะไรครับนี่อ่ะ ว้าย double เดี๋ยวรูดเสื้อตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงใต้ดินกัน โอ้ย แต่กิ้งยิงกัน เฮ้ยกำลังรุดอยู่เลย
ในตอนแรกเนี่ยคิดก็กำลังคิดหาวิธีจะจัดการเจ้าตัวนี้อยู่นะแต่มันดันมีบอทเนี่ยดันมาหาคิดครับเพื่อนๆแผนก็เลยแตกหมดเลยครับ
ขึ้นไปแล้วเหรอ โน่นโน่นโน่น
จัดการเจ้าตัว T951 ตัวนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะก็ปล่อยมันไปก็แล้วกันครับเรามาลุ้นด้านในคลังแสงกันดีกว่าครับ ในตอนนี้เสียงปืนที่คิดได้ยินนะเป็นปืนเก็บเสียงลั่นเร็วอยู่พอสมควรนะคิดเดาว่าน่าจะเป็นปืน M4A1 ครับ
ว้าว ว้าว <laughs> หัวเราะชอบใจเลย กระเป๋าก่อนได้ไหม ทิ้งไปทิ้งไป กำหมัดแน่นอะ พูดแค่เนี้ย
ตัวที่คิดจัดการมาได้เนี่ยเป็นเซต4ครับเพื่อนๆมากับปืน MK14 และปืน M4A1 ครับกระสุน4ล้วนครับและเป็นข้อดีของปืน MP5 ที่คิดเอามาด้วยนะคิดเนี่ยพับ MP5 เก็บใส่กระเป๋าเลยครับเพื่อนๆเอากระสุนออกจากแมกกาซีนแล้วก็เอาเข้าเซฟไปเลยครับนี่ก็เป็นข้อดีสำหรับปืนถูกนะเพื่อนๆเพราะ
มาเยอะได้ไงอ่ะ
MP5 กระบอกนี้เนี่ยจริงๆแล้วคิดสามารถทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ
อืม ลุงจงเต็มบรรทัด ไงเพื่อน
เสร็จแล้วคิดก็เอากระเป๋าเนี่ยมากองรวมกันไว้นะและคิดก็จะมาเดินสำรวจในคลังแสงสักหน่อยครับ
แว่นมานี่มาเอามาก่อนไปครับ เดิมๆเลยอ่ะ
พี่ชายคนนี้เนี่ยรู้ในคลังแสงได้ค่อนข้างเกลี้ยงเลยนะคิดเนี่ยได้ของทองมาเพิ่มแค่ชิ้นเดียวครับก็เลยมาคัดกับของที่คิดกองไว้ในตอนแรกนะแล้วก็เดินทางไปออก re-raid กันเลยครับ
อี
มาอยู่กันใน raid ที่4นะ raid นี้เกิดกันที่หลุมเกิดกันบ้างครับ
โดนหนูไหมน้อ โดนหนูไหมน้อเปล่านี่แหละเราเนี่ยแหละหนูเอง ตับกลางนะฮะ ที่ stacking ว่ายชีต้า เลยนะครับ
คิดเนี่ยจะรูทอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะปล่อยให้ตี้ที่สับเข้าไปด้านในก่อนเนี่ยเข้าไปด้านในกันก่อนให้หมดเลยครับคิดเนี่ยจะค่อยตามไปหลอยด้านหลังอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ
เซ็ตใหญ่เซ็ตใหญ่เฮีย ใหญ่ไหมไม่รู้แต่กระเป๋าใหญ่
ตอนนี้คิดเหมือนจะเจอเหยื่อแล้วเพื่อนๆและไม่รู้ว่ามันออกมาทำไมด้วยนะคิดก็เลยจะย่องมาดูมันสักหน่อยครับ พอคิดย่องมาดูเนี่ยก็รู้แล้วครับว่ามันออกมาทำไมมันมีศพตัวด้านนอกที่มันยิงทิ้งไว้เนี่ยยังไม่ได้รูทนั่นเองครับ
เหมือนยังรูทอยู่แถวนี้เองอะ แป๊ก โอ้ย AK เอามา
เป็นเซต4นะเพื่อนๆมากับปืน AEK แล้วก็ A31 ครับมาพร้อมกับกระสุน4แน่นๆครับคิดไม่มั่นใจว่าตัวนี้เนี่ยตี้เดียวกันกับตัวที่อยู่ข้างในไหมนะส่วนปืนที่คิดได้ยินข้างในเนี่ยยังมีปืน T03 แล้วก็ H4 อีกครับเพื่อนๆ
ข้างในมี H4 กับ 403
ศัตรูด้านในเนี่ยเหมือนจะไม่ออกมาเช็คด้านนอกนะพี่ก็เลยออกมา loot ของอีกสักหน่อยครับ
ไปก่อนไปก่อนมันควักมันควัก ปาตันออกมาว่ะ
ในตอนนี้เนี่ยตี้ด้านในสับออกใต้ดินแล้วเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าเขาสับหลอกหรือเปล่านะแต่คิดเนี่ยก็จะดักตรงนี้ก่อนยังไม่ไปไหนครับ
นี่ AP เลยรอ
แม่พอแค่กระสุนใน A31 เนี่ยเพิ่งรู้นะว่าเป็นกระสุน5เลยครับเพื่อนๆแล้วคิดเนี่ยรอต่ออีกสักพักหนึ่งเลยนะรอจนแน่ใจว่าด้านในเนี่ยมันจะไม่ออกมาแล้วครับคิดก็เลยจะไปแซบศพฟรีต่อด้านนอกกันอีกสักหน่อยครับพี่ชายคนนี้เนี่ยเซต4เหมือนกันครับมากับปืน VSS กระสุน5เลยครับเพื่อนๆแต่ก็นั่นแหละฮะศพฟรีแซบหมดไม่สนอยู่แล้วครับ
อืม
จริงๆแล้วใน raid นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆที่ก็แค่เคลียร์ของแซบของตรงนี้เสร็จนะแล้วก็เดินทางไปออกจุดออกสุ่มที่เต็นท์หมอเลยครับเพื่อนๆสำหรับเซตแต่ง MP5 ของ Hunk ใน RE2 Remake นะจริงๆแล้วเซตแต่งแค่นี้เนี่ยมันควรจะไปเล่นแค่ห้อง 100,000 ก็พอแล้วครับแต่คิดเนี่ยดันฝืนเอาไปเล่นห้อง 300,000 เลยไงเพื่อนๆวิธีการเล่นเนี่ยก็ต้องประมาณนี้แหละครับยิงได้ตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าลง raid ละครับและสำหรับสารตัวอย่าง G Virus นะในคลิปนี้คิดก็ไม่ได้เอากลับไปให้บริษัท Umbrella นะจริงๆแล้วตามเนื้อเรื่องของ Hunk เนี่ยก็ไม่ได้เอากลับไปให้เหมือนกันครับเพราะว่าโดนสาวผมสั้นเอดาวองสุดสวยเนี่ยชิงไปซะก่อนนั่นเองครับสำหรับคลิปหน้านะครับอยากดูปืนไหนจากหนังเรื่องอะไรหรือว่าเกมอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แนะนำคิดมาได้เลยนะเรื่องไหนของใครถูกใจเนี่ยคิดหยิบมาจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับ GG
แจ๋ว